ครอบครัวชูไสว จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปี ให้กับสจ.เต๊าสมชวน
ช่วยกันทำงาน ต้องเรียกว่า
ชูไสวค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานอเนกประสงค์บ้านชูไสว ซอยวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ หมู่ สอง ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ครอบครัวชูไสวนำโดยนางอารมณ์ชูไสว สท.เกษรินชูไสว สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู ผู้ช่วยอรุษชูไสว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ สอง ตำบลบางปูใหม่ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปี ให้กับสจ.เต๊า สมควรชูไสว ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการค่ะ โดยมีนายสุนทรปานแสงทอง อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวคำอวยพร พร้อมด้วยสจ.ชนะหงวนงามศรี รองประธานสภาอบจ.สมุทรปราการ ดอกเตอร์รัชชานนท์ทองอร่าม นายพุทธชาติเชื้อไทย รองนายกอบจ.สมุทรปราการ นายวรพรอัศวเหม อดีตประธานสภาเทศบาลตำบลบางปู นายสัมพันธ์เตชะเจริญกุล อดีตนายกเทศบาลนครสมุทรปราการ กำนันสดชูไสว ที่ปรึกษาประธานสภาเทศบาลตำบลบางปู นายสมศักดิ์คล้ายสิริ ประธานสภาเทศบาลตำบลบางปู ตลอดจนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู สมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการทั้ง หก อำเภอ ฝ่ายปกครอง ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ประธานชุมชน และพ่อค้าประชาชนชาวตำบลบางปูใหม่ สมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า นำกระเช้าของขวัญมาร่วมอวยพรกันเป็นจำนวนมากค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ